สวัสดีครับ พบกับช่องสื่อการสอน by ครูหมูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ก็เช่นเคยนะครับ ก็มี เรื่องราวดีๆ มาแชร์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับ วันนี้นำเสนอว่าด้วยเรื่องของการ ลดระยะเวลานะครับ การเลื่อนการขอ มีขอเลื่อนวิทยาฐานะ ตาม ว.PA ทับสองห้าหกสี่นะครับ ตามที่ทางกกสได้ประกาศ นะครับ การลดระยะเวลาตามเงื่อนไขคุณสมบัตินะครับ ของ ว.PA ทับสองห้าหกสี่นะครับ หรือที่เรียกว่า วสี่ทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีเงื่อนไข หลักๆอยู่ สี่ เงื่อนไขนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนไขข้อแรก นั่นก็คือการ ที่ครูจะสามารถลดระยะเวลาจาก สี่ ปีเหลือ สาม ปีได้ นั่นก็คือมีความสามารถทางภาษาต่างประเทศนะครับ ซึ่งจะใช้ผลการสอบ CEFR นะครับ ผมก็เลยหยิบประเด็นนี้เป็นประเด็นแรกนะครับ ในคลิปนี้มาแชร์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ เนื่องจากว่าผมเคยสอบข้อสอบ CEFR นะครับ เนื่องจากว่าผมสอนภาษาอังกฤษเป็นครูจบเอกวิชาภาษาอังกฤษ นะครับ เคยสอบ ซี เอฟ CEFR มาแล้ว สอง ครั้งนะครับ ก็พอมีประสบการณ์ ในการสอบบ้าง รู้จักข้อสอบนะครับ แนวข้อสอบลักษณะข้อสอบเป็นยังไงแต่ละ part ละ part นะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าให้ฟังนะครับ พร้อมยักทั้งยกตัวอย่าง ข้อสอบที่เป็นของ ครูที่สอบสอนวิชาเอกภาษาอังกฤษนะครับ จบวิชาเอกภาษาอังกฤษ และสำหรับ ข้อสอบที่ครู เอกอื่นนะครับ ซึ่งข้อสอบจะไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับ เป็นข้อสอบแยกกัน วันนี้ผมก็จะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ มี เขาก็จะมี ให้เราไปทดลองสอบนะครับ ให้เราไปทดลองสอบได้ โดยที่ผมก็จะแชร์ลิงก์นะครับ ไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะครับได้ที่ใต้คลิปนะครับ ตรงช่องคอมเมนต์นะครับ ท่านก็กดเข้าไปลิงก์ กดเข้าไปที่ลิงก์เพื่อที่จะ ลองเข้าไปสอบข้อสอบของสองแบบนะครับ ทั้ง ครูที่จบเอกภาษาอังกฤษ และครูที่ไม่จบเอกภาษาอังกฤษนะครับ เอกอื่นๆ มีมีตัวอย่างข้อสอบเข้าไปลองทดสอบนะครับเพื่อ บางท่านผมเห็นในคอมเมนต์ในเพจต่างๆ อยากที่จะไปสอบ CEFR กันนะครับ เพื่อที่จะลด ระยะเวลาจาก สี่ ปีเหลือ สาม ปี คลิปนี้นะครับ ชมคลิปนี้ให้จบท่านก็จะมีแนวทางนะครับ ครับ อันนี้มาถึง อี พี สี่ แล้วนะครับ มาในเรื่องของการ ลดระยะเวลาโดยใช้ผลสอบ CEFR นะครับ ผลสอบ CEFR นะครับ พร้อมตัวอย่างข้อสอบนะครับ วันนี้ สำหรับท่านที่กำลังวางแผนว่า จะไปสอบ CEFR นะครับ เพื่อเอาผลสอบ มาใช้ลดระยะเวลา ในการเลื่อน นะครับวิทยาฐานะตาม ว.PA ทับสองห้าหกสี่ นะครับ เตรียมตัวยังไง ข้อสอบเป็นลักษณะยังไง ผมมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เงื่อนไขข้อแรก ของประกาศ ว สี่ทับสองห้าหกสี่ นะครับ กำหนดว่า สามารถลดระยะเวลาจาก สี่ ปีเหลือ สาม ปีได้ นั่นก็คือท่านจะต้องมีความสามารถทางภาษาต่างประเทศ นะครับ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ โดยใช้ผลสอบ CEFR นะครับ CEFR ย่อมาจากอะไร CEFR ก็คือ Common European Framework of Reference นะครับ CEFR นะครับ ซึ่งเป็น ระบบการประเมิน การทดสอบความสามารถทางด้านภาษา ของ โซน ยุโรปนะครับ ของภาคพื้นยุโรปหรือหรือ European Framework นะครับ เขาก็มีระบบใช้ระบบ การประเมินการทดสอบความสามารถทางภาษาเนี่ยนะครับ มานานแล้วนะครับ มานานพอสมควรแล้ว ประเทศไทยเราเริ่มเอาเข้ามานะครับ ทดสอบครูภาษาอังกฤษ เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ เมื่อครั้งยังมีศูนย์ แอริก อยู่ นะครับ ผมก็ได้สอบครั้งแรกก็เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ และล่าสุดนะครับ ศูนย์ แอริก ก็ยุบไปแล้วก็มีศูนย์ ใหม่ขึ้นมา ซึ่งเรียกว่า เอช ซี อี ซี เอช ซี อี ซี นะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า เอช ซี อี ซี มีหน้าที่อะไรและ ทำอะไรนะครับ มาพูดถึงเรื่องการใช้ผล CEFR นะครับ ลดระยะเวลาจาก สี่ ปีเหลือ สาม ปีในการ ขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ ตามเกณฑ์ ว.PA ทับสองห้าหกสี่ มีกำหนดมาว่า นะครับ ท่านจะสามารถใช้ลดระยะเวลาได้ก็ต่อเมื่อ ถ้าท่านเป็น ครูเอกภาษาอังกฤษอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ครูเอกภาษาอังกฤษจบเอกภาษาอังกฤษ ท่านท่านจะต้องมีผล CEFR สูงกว่า บี สอง ครับ ระดับผลการสอบ CEFR จะมี หก ระดับนะครับ เริ่มตั้งแต่ A เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง และ ซี หนึ่ง ซี สอง รวม หก ระดับครับ ครูเอกภาษาอังกฤษต้องสูงกว่า บี สอง นั่นก็คือต้องได้ ซี หนึ่ง หรือไม่ก็ ซี สอง ครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นระดับ Advanced เลยทีเดียวนะครับ ครูกลุ่มสาระอื่นๆครับที่ไม่จบเอกภาษาอังกฤษนะครับ ต้องได้สูงกว่า บี หนึ่ง ครับ ก็ตั้งแต่ บี สอง ขึ้นไปนะครับ บี สอง ซี หนึ่ง ซี สอง ได้หมดนะครับ หรืออย่างน้อยๆก็ต้องได้ บี สอง นะครับ เงื่อนไขข้อต่อมานะครับ ที่จะใช้ CEFR ลดระยะเวลาได้ก็คือผลการสอบ CEFR นั้นจะต้องไม่เกิน สอง ปีนะครับ นับถึงวันที่ยื่นคำขอ สอบใหม่ได้เรื่อยๆครับ สอบใหม่แล้วได้ระดับสูงขึ้นก็ลดใช้ลดในวิทยาฐานะถัดไปได้ แต่ผลสอบก็เช่นเดิมครับ ต้องไม่เกิน สอง ปีนะครับ นี่คือเงื่อนไขในการใช้ผลสอบ CEFR นะครับ ทีนี้ลักษณะข้อสอบลักษณะข้อสอบที่ผมเกริ่นตั้งแต่หัวคลิปแล้วนะครับว่าข้อสอบที่จะประเมินเนี่ยเขาก็จะแยกกันชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นครูที่จบเอกภาษาอังกฤษนะครับ ครูกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ หรือกลุ่มที่ครูที่จบเอกภาษาอังกฤษ ซึ่งจะต้องมีผล CEFR เนี่ยตั้งแต่ ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยนะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง เท่านั้นนะครับ กลุ่มที่จบเอกภาษาอังกฤษก็จะใช้ข้อสอบที่ชื่อว่า Linguaskill นะครับ ใช้ชุดข้อสอบของ Linguaskill ของ Cambridge นะครับ ของ Cambridge ส่วนครูกลุ่มสาระอื่นๆที่ไม่จบวิชาเอกภาษาอังกฤษรวมทั้งศึกษานิเทศ แล้วก็ผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการเขตรองเขตนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนพวกนี้นะครับ ซึ่งจะต้องมีผล CEFR เนี่ยสูงกว่า บี หนึ่ง นั่นก็คือ บี สอง ขึ้นไปนะครับ จะมีชื่อข้อสอบว่าข้อสอบชุด Versant นะครับ Versant ของบริษัท Pearson นะครับ ของบริษัท Pearson นะครับแยกกันนะครับ แยกกัน แยกชุดข้อสอบกัน ทีนี้มาดูฝั่งของ Linguaskill ของครูจบเอกภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นของ Cambridge Assessment in English นะครับ ก็จะแบ่ง part นะครับ ชุดข้อสอบอยู่ สาม part นะครับ สาม ชุดนั่นเองนะครับ part ที่ หนึ่ง ก็จะมีสอบ reading แล้วก็ listening ครับ reading กับ listening รวมกันเลยนะครับ อันนี้คืออ้างอิงการสอบครั้งล่าสุดนะครับ ปีที่แล้วช่วงเดือนสิงหาคมปี หกสาม ครับผมไปสอบมาแล้วครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกก็ ห้าหก ปีที่แล้วอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ครั้งที่สองก็คือล่าสุดปีที่แล้วครับ ช่วงเดือนสิงหาคม หกสาม ครับ ข้อสอบชุดแรก reading and listening ครับ อ่านและเขียนนะครับ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ข้อสอบชุดนี้ ชุดต่อมาลักษณะข้อสอบก็จะเป็นการทำต่อเนื่องนะครับ การทำต่อเนื่องนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ สอง ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมง ชุดที่ สอง ก็จะเป็น writing นะครับ การเขียนใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ และชุดสุดท้ายก็จะเป็น speaking การพูดนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แต่ในการสอบแต่ละครั้งผู้คุมสอบหรือว่าทาง Cambridge เขาก็อาจจะสลับสลับนะครับ ไม่เรียง หนึ่ง สอง สาม อย่างที่ตอนที่ผมไปสอบปีที่แล้วก็จะเป็น writing ก่อนนะครับ ก็จะเป็นสอบ writing ก่อน แล้วก็มาที่ reading and listening แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น speaking ลักษณะนี้นะครับ แต่ไม่ว่าจะสอบชุดไหนก่อนหลังนะครับ จะสอบต่อเนื่องนะครับ เมื่อจบท่านจะพักได้หรือเข้าห้องน้ำได้นะครับ หรือพักได้พักยกได้ก็ต่อเมื่อท่านสอบเสร็จแต่ละชุดนะครับ เช่นชุดแรกสอบ writing ก็ต้องสอบ writing ให้สบให้ให้เสร็จก่อน เสร็จสิ้นก่อน ท่านถึงจะได้ไปพัก แต่ว่าพักก็เขาเขาก็ไม่ให้พักนานนะครับเข้าห้องน้ำแค่นั้นเองนะครับอ่านี่คือชุดข้อสอบของ Linguaskill กลุ่มที่ครูจบเอกภาษาอังกฤษนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างแต่ละ part ครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ซึ่งลักษณะข้อสอบจริง ก็ประมาณนี้เลยครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตัวอย่างนี้ผมก็เอามาจากที่เขาเป็น demo มานะครับ เป็นให้ลองทำครับ เดี๋ยวท้ายคลิปไม่ใช่ท้ายคลิปครับ ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ผมจะมีลิงก์ให้ท่านเข้าไปทดลองสอบกันนะครับ reading listening ครับ มาดูตัวอย่างกัน เขาก็จะให้ฟังเนาะ ให้ฟังนี่คือชุดแรกเนี้ยก็จะเป็นมีรูปเป็น choice เป็นรูปนะครับ ให้ฟังแล้วก็ให้เลือกว่าที่ได้ยินนะครับ ตรงกับรูปไหน เราก็คลิกตรงเนี้ยนะครับเนี่ยคลิกถูกตรงเนี้ยนะครับ มีสาม choice ในข้อนี้ มาดูฝั่งทางนี้นะครับ ก็ให้ฟังเช่นเดียวกัน ก็จะเป็น part ของ listening นะครับ ให้ฟังแล้วก็ตอบคำถามครับ ตอบคำถามนะครับ เลือกก็คล้ายๆ A B C นะครับ ตอบอันแรกก็คลิกไปตรงนี้มันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวๆขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็น part ของ reading นะครับ ฝั่งซ้ายข้างล่างเนี่ยนะครับ จะเป็น part ของ reading เขามี choice สังเกตดูมี choice นะครับ A B C D นะครับ choice A choice B choice C choice D อ่าท่านก็ดูว่าควรที่จะเอาคำว่าอะไรนะครับ ไปเติมในช่องว่างนะครับ เลือกยังไงก็คลิกตรงนั้นเลยนะครับ มันก็จะไปเติมให้เราเองนะครับ นี่คือลักษณะของ reading อันสุดท้ายก็ reading อยู่นะครับ แต่ว่าก็จะยากขึ้นกว่าอันแรกนิดนึงก็ตรงที่ว่า ให้เลือกคำให้หาคำมาเติมเองและไม่มี choice ข้างล่างเหมือนเหมือนฝั่งนี้นะครับ ท่านก็ต้องอ่านดูแล้วก็เลือกเติมคำเอง ช่องละหนึ่งหนึ่งคำนะครับ ช่องละหนึ่งคำไม่เกินนั้นนะครับ ถ้าใครตอบเกินเกินหนึ่งคำก็คือผิดนะครับ นี่คือลักษณะของ part reading กับ listening นะครับ ตัวอย่าง writing ครับ ตัวอย่าง writing จะมี สอง ข้อนะครับ ข้อสอบ สอง ข้อ ข้อแรก อันเนี้ยอันนี้ที่ผมเอามาตัวเป็นตัวอย่าง เป็นเนื้อหาค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เขากำหนดจำนวนคำที่จะต้องเขียนไว้นะครับ เห็นไหมครับ อย่างอย่างตัวอย่างอันเนี้ยเขาให้เขียนหรือพิมพ์นะครับ ต้องพิมพ์พิมพ์พิมพ์ตอบฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวาเนี้ยอย่างน้อยร้อยแปดสิบคำนะครับ โดยที่ให้เขาให้ประเด็นมาเนี่ยนะครับเขาให้ประเด็นมานะครับ แต่ละคนจะได้ประเด็นข้อสอบนะครับ ต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันครับ อย่างประเด็นตัวอย่างเนี้ยก็จะประมาณว่าให้เขียนบทความหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมครับ ให้เขียนบทความลงในเว็บไซต์นะครับประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดของผมจะให้เขียน local local food ครับ local food อาหารพื้นเมืองอาหารพื้นบ้าน ลงนิตยสารนะครับ อาหารพื้นบ้านของคุณมีกี่อย่างที่เด่นๆอะไรเงี้ยครับ ก็ให้เขียนบทความอ่ายากพอสมควรนะครับ อันนี้เป็น part เป็นเรื่องที่สองนะครับ เรื่องแรกเขาจะให้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเนาะเพราะว่าเรื่องที่สองเขาให้ทั้งหมดเนี้ยสองเรื่องจะต้องเสร็จภายใน สี่สิบห้า นาทีนะครับ เรื่องแรกรู้สึกจะให้เขียนอีเมลนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมได้ทำเขียนอีเมลถึงเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งสั้นๆไม่ยากเท่า part นี้นะครับ เท่าเรื่องที่สองเนี่ย นี่คือตัวอย่างของ writing ของครูจบเอกอังกฤษนะครับอ่าก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับสุดท้ายตัวอย่างของ speaking speaking ก็จะมีสอง part เหมือนกันนะครับ part แรกก็เป็นอ่าเขาจะถามมาให้เราตอบนะครับอยากให้เราฟังคำถามก่อน พอคำถามเสร็จปุ๊บมันก็จะมีสัญญาณตึ้งให้เราตอบพูดนะครับ พูดตอบอ่า part แรกสี่อ่าแปด question แปดคำถามนี้ก็ไม่ยากครับ What's your name อะไรประมาณนี้ How are you อะไรประมาณนี้ง่ายๆมากนะครับ ส่วน part ที่สองนี่ค่อนข้างที่จะยากก็คือเขาจะให้เราพูดสรุป เขาจะให้เราพูดสรุปนะครับ มีประเด็นข้อมูลมาให้เราอ่านให้จบภายในเวลาที่กำหนด แล้วก็ให้เราพูดสรุปประเด็นต่างๆ ที่เขาให้เราอ่านนั้นนะครับ ให้พูดสรุปให้ได้ให้เสร็จภายใน สิบ วิ ยี่สิบ วิอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือ part ของ speaking คงนึกภาพออกนะครับ มาดูฝั่งของ Versant English Test ซึ่งเป็นข้อสอบของครูที่ไม่ได้จบวิชาเอกภาษาอังกฤษครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ระดับความยากก็จะลดลงมาจากครูที่จบเอกภาษาอังกฤษนะครับ ข้อสอบก็จะมีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ข้อนะครับ แปดสิบเอ็ด ข้อ ซึ่งข้อสอบชุดนี้นะครับ ท่านสอนอแล้วก็ท่านผอเขตรองผอเขต สอบไปเรียบร้อยนะครับ สอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วพร้อมๆกับพวกผมที่ไปสอบแล้วนะครับ แปดสิบเอ็ด ข้อแบ่งออกเป็น เก้า part นะครับ เก้า เก้า ส่วนนะครับ เริ่มจาก part A ถึง part I ใช้เวลาสอบทั้งหมด ห้าสิบ นาทีครับ ไม่นานครับ ไม่นาน เป็นข้อสอบวัดทักษะทางภาษาอังกฤษสี่ทักษะทั้งฟังพูดอ่านและเขียนนะครับ ก็จำนวนข้อสอบก็ตามนี้นะครับ มี เก้า ส่วนนะครับ มี เก้า ส่วน มี เก้า part นะครับ ซึ่งรายละเอียดขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็พูดรายละเอียดว่าแต่ละ part มันชื่อว่าอย่างนี้ให้ทำอะไรในเฟรมต่อๆไปนะครับ ดังต่อไปนี้ครับ Part A ครับ เป็นข้อสอบที่ชื่อเรียกว่า read aloud ก็คือให้อ่านดังๆครับ ข้อสอบการอ่านให้อ่านเสียงดังฟังชัดภายใน สามสิบ วินาทีนะครับ มีข้อสอบเพียงข้อเดียวเนี่ย เนี่ยคือตัวอย่างของข้อสอบนะครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ Australia is a very large country เราจะต้องอ่านให้ดังๆนะครับ ให้ชัดเจน อ่านให้ได้แค่นั้นเองนะครับ ท่านที่จบ ท่านที่ไม่จบวิชาเอกภาษาอังกฤษ อ่า ท่านพอจะ อ่า ฝึก นี่นี่หน่อยๆผมว่าสอบได้ครับ สอบผ่านได้ บี สอง แน่นะครับ มาดู part ต่อไปครับ repeat ครับ part B มีชื่อ part ว่า repeat ก็คือให้ให้กล่าวซ้ำหรือเปล่าครับ ให้พูดซ้ำให้พูดตามนะครับ ได้ยินว่ายังไงก็ให้พูดตามใช่ไหมครับ ข้อสอบการอ่านฟังให้จบในแต่ละประโยค และอ่านออกเสียงตามประโยคที่ให้มา อ่านตามให้จบนะครับ เนี่ย เขาก็จะมีให้ฟังใช่ไหมครับเนี่ยให้เปิดฟังแล้วก็พูดตามครับ ได้ยินว่ายังไงให้พูดอย่างนั้น ง่ายไหมครับ อ่า มีกำลังใจบ้างหรือยังครับ อ่านะครับ เตรียมตัวเตรียมพร้อมซ้อมดีผมว่าผ่านแน่นะครับ ทันทีไม่ได้จบวิชาเอกภาษาอังกฤษ Part C มีชื่อว่า Sentence Builds นะครับ ก็คือข้อสอบการฟังและไวยากรณ์ ให้คำมาและนำมาเรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างเนี่ยครับ คุณได้ยินว่าอย่างนี้ครับปึ๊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 บ was reading my mother her favorite magazine แล้วก็เราให้เรียงให้เราพูดเรียงใหม่ให้มันถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะครับ ก็จะเป็นว่า my mother was reading her favorite magazine อย่างเงี้ยนะครับ แค่นี้เองนะครับ อ่าไม่ได้ยากนะครับ เตรียมพร้อมซ้อมดีสอบผ่านแน่ผมว่านะครับ Part D มีชื่อว่า conversations ก็คือบทสนทนาเนาะ ข้อสอบการฟังและพูดฟังบทสนทนา และตอบคำถามตามความเข้าใจจากจากบทสนทนา ตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ speaker one คนพูดคนที่หนึ่งพูดว่าอย่างนี้คนที่สองพูดว่าอย่างนี้ คนที่สามพูดว่าอย่างนี้ แล้วก็มีคำถามว่านะครับ ลูซี่จะทำอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ตอบไปตามที่เรา ฟังนะครับ ตามที่เราฟังใช่ไหมครับ ได้ยินว่ายังไงฟังจับใจความนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีคำถามแล้วเราให้ให้เราตอบตามความเข้าใจที่เราจับใจความได้ นะครับ ข้อสอบมีสองข้อนะครับ Part E typing typing ให้พิมพ์ครับ typing ก็คือพิมพ์ ข้อสอบการเขียนให้พิมพ์ข้อความภายใน หกสิบ วินาที เพื่อวัดความคล่องแคล่วรวดเร็วและความถูกต้อง แล้วก็ต้องต้องพิมพ์ฝึกพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ อย่างเช่นข้อสอบเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ เขามี ข้อความมาให้ให้เราพิมพ์นะครับ ภายใน หกสิบ วินาทีให้เราพิมพ์ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ หรือให้จบครับ ประมาณนี้ครับ Part F นะครับ sentence completion ก็คือ ข้อสอบไวยากรณ์ให้เติมคำในช่องว่าง โดยในแต่ละข้อใช้เวลาข้อละ ยี่สิบห้า วินาทีครับ ตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับ It's ให้เติมคำว่าอะไร It's tonight bring your sweater นะครับ sweater ก็คือเสื้อคลุมใช่ไหมครับ อากาศมันน่าจะเป็นยังไงก็เติมโคเข้าไปนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็นะครับ ก็เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องดูการพิมพ์นะครับ ไปฝึกพิมพ์ไว้นะครับ ท่านที่จะสอบ Part G dictation ครับ เขียนตามคำบอกครับ ให้เขียนตามคำที่ได้ฟังอ๋อเขียนตามคำที่แต่ละข้อมีเวลา ยี่สิบห้า วิ เช่นได้ยินว่า can you work on Monday can you work on Monday อ้าวเป็นคำถามเนาะ แล้วก็ต้องพิมพ์ ตามนั้น Can you work on Monday แล้วก็มี question mark ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ได้ยินยังไงพิมพ์อย่างนั้นครับ ข้อสอบมีกี่ข้อชุดนี้นะครับ ข้อสอบ ก็ไม่ได้บอกไว้ นะครับ Part H นะครับ Part H passage reconstruction คือยังไงครับ ก็สอบการอ่านและเขียนให้อ่านข้อความภายใน สามสิบ วินาที เมื่อข้อความหายไปให้เรียงข้อความใหม่ ภายใน เก้าสิบ วินาที โดยจับเอาใจความสำคัญมาเรียงใหม่ ดูนะครับ มีตัวอย่างมาให้ให้เราอ่านปึ๊บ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 ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วข้อความ ที่เราอ่านเนี่ยมันจะหายไป แล้วให้เราพิมพ์ใหม่ ให้ได้ ความหมายหรือใจความเหมือนกับข้อความที่เขาให้มาให้เราอ่าน ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อาจจะไม่เหมือนเป๊ะ แต่ว่าให้ให้คงความหมาย นะครับ สื่อความให้ได้เหมือนเดิมกับต้นฉบับ ที่เขาให้เราอ่านมานะครับ ครั้งแรก นะครับ เข้าใจนะครับ พอนึกภาพออก สุดท้ายไหมครับ Part I ก็คือ summary and opinion น่าจะเป็น part ที่ยากที่สุดในความคิดของผมนะครับ part เนี่ย summary ก็คือการสรุปนะครับ opinion ก็ให้ความเห็น เนาะข้อสอบการอ่านและเขียนให้พิมพ์สรุปข้อความว่าคนเขียนมีความคิดเห็นอย่างไร ตอบตามความเข้าใจใช้เวลาในการเขียน สิบแปด นาทีเห็นไหมครับ part นี้น่าจะยากสุดนะครับ เขียนให้ได้ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ คำนะครับ ทำทั้งสองช่อง ก็มีข้อความมาให้อ่านนะครับ คุณต้องอ่าน you read ก็คือให้อ่าน เสร็จแล้วอันแรกเนี้ยก็คือให้เราสรุปครับ ก็คือสรุปความนะครับ สรุปความให้ได้ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ คำ นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ ความเห็นข้อเสนอแนะความคิดเห็นนะครับ ก็พิมพ์ตรงนี้ ครับ นึกภาพออก นะครับ ทีนี้ เนื่องจากว่ามันมีสองแบบเนาะ เนื่องจากว่ามันมีสองแบบก็คือ Cambridge หรือ Linguaskill เนี่ยก็จะใช้กับทดสอบ ครูที่จบเอกอังกฤษครับ ส่วน Pearson หรือว่า Versant เนี่ยนะครับ ก็จะใช้ทดสอบกับเอก อื่นๆที่ไม่จบเอกอังกฤษ มันก็เลยมีค่าคะแนนที่เทียบกับ CEFR นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น CEFR นะครับ ถ้า เอกอังกฤษนะครับ ถ้าอยากได้ สูงกว่า บี สอง ก็คือ ซี หนึ่ง ซี สอง นะครับ ท่านจะต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนสูงพอสมควรนะครับ สูงพอสมควร ที่ไม่จบภาษาอังกฤษนะครับ ที่ไม่ใช่ เอกภาษาอังกฤษ ไม่ได้จบเอกภาษาอังกฤษ บี สอง ขึ้นไปใช่ไหมครับ บี สอง ท่านจะได้ต้องได้ ห้าสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบห้า คะแนน นะครับ ข้อสอบกี่ข้อครับ ข้อสอบแปดสิบเอ็ดข้อใช่ไหมครับ แต่ว่าการให้คะแนนก็ไม่ได้ ให้คะแนนเป็นตามข้อนะครับ เขาก็จะมีระบบ เอ ไอ สอบปุ๊บน่าจะรู้ผลปั๊บนะครับ นะครับ สอบปุ๊บสอบปุ๊บน่าจะรู้ผลปั๊บทันที แต่ว่า อ๋อของเอกของเอกอังกฤษ เนื่องจากว่ามันมี speaking กับ writing writing นะครับที่เป็นเนื้อหายาวๆ ก็เลย ต้องใช้คนด้วยนะครับ ต้องใช้คน นะครับ หลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เป็นข้อสอบมีคำตอบเป๊ะๆก็จะเป็นเขาก็จะใช้ระบบ เอ ไอ ตรวจ นะครับ ส่วนที่เป็น writing ก็จะเป็นคน เอกอังกฤษก็จะ สอบสิงหาหกสามประกาศผลสอบตุลานะครับ ประกาศผลสอบตุลา ส่วน เอกอื่นๆที่ใช้ เวอร์ชันเวอร์ชันเนี่ยนะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับ อาจจะรู้ผลเลยทันที หรืออาจจะ ต้องรอ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือรายละเอียด ของข้อสอบ CEFR ทั้ง ของเอกอังกฤษ แล้วก็ ไม่ได้จบเอกอังกฤษนะครับ ทีนี้ ที่ผมเกริ่นไว้ว่า การทดสอบ CEFR จะดำเนินการสอบโดยศูนย์ เอช ซี อี ซี นะครับ เอช ซี อี ซี เดิมก็คือศูนย์ ERIC เดิมนะครับ แต่ว่าศูนย์ ERIC เดิมนั้นจะเน้นไปที่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว ส่วน ส่วน เอช ซี อี ซี ก็จะมีทั้งอังกฤษ มีทั้งเทคโนโลยี มีทั้ง วิทยาการคำนวณอะไรพวกนี้นะครับ ไอ ซี ที พวกนี้รวมกันอยู่ นะครับ ซึ่ง ท่าน ที่จะ วางแผนว่าจะสอบนะครับ CEFR เนี่ย ใจเย็นๆนะครับ ผมขอแนะนำว่าให้ท่านใจเย็นๆ เพราะว่า เอส ซี อี ซี ของสพทเนี่ยนะครับ ปี หกสาม สอบไปแล้ว หมื่นห้าพัน คนนะครับ หมื่นห้าพัน คน ผมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่สอบแล้วเนี่ย สอบครูเอกอังกฤษ สอบสนรองผอรองผอเขตนะครับ หมื่นห้าพัน คนสอบไปแล้ว ปีนี้นะครับ ก็จะเป็นระยะที่สอง ปี หกสี่ เนี่ย ปีงบ หกสี่ นะครับ หรือหรือไปเรื่อยๆนะครับ สพทหรือและศูนย์ เอส ซี อี ซี เนี่ยนะครับ ของสพทเนี่ย ตั้งเป้าสอบกลุ่มครูวิชาเอกอื่นๆนะครับ สามแสนสองหมื่น คนนะครับ ทุกคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะปีนี้นะครับใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งไปสมัครสอบเองนะครับ ค่าสอบแพงพอสมควรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ สองสามพันนะครับ แพงอยู่นะครับ อสอบผอ สนผอเขตผอรองผอนะครับผอโรงเรียนอีกแสนเจ็ดหมื่นคนเนี่ยนะครับ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะแบ่งนะครับ ไม่ไม่ทั้งหมด ปีหกสี่อาจจะไม่ครบทั้งหมดตามเป้าก็อาจจะเป็นปีหกห้า หกหกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆรอก่อนนะครับ ของฟรีสอบฟรีนะครับเนี่ยสอบฟรีนะครับ สอบฟรี เพราะฉะนั้นคนที่วางแผนก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ ปีนี้ท่านอาจจะมีชื่อไปสอบฟรีนะครับ ถ้าปีนี้ยังไม่มีก็ น่าจะเป็นปีหน้าปีถัดไปนะครับ ซึ่งผมว่า คงไม่ช้าเกินไป ดีด้วยซ้ำที่เราจะได้เตรียมตัวนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะ วางแผนว่าจะสอบ CEFR เพื่อลดระยะเวลานะครับ ก็ขอขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องสื่อการสอน by ครูหมูนะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ช่องนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ